มาแอบส่อง แอบมาหาเลยน้อง ใจบ่ ชิวา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดพาทุกท่านนะคะ มาแอบส่องอีหลายูกิที่ตึกแกรมมี่ค่ะ วันนี้น้องมาซ้อมบทละครนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ เวลาที่พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ที่น่ารักของอีหลายูกิรอคอยนะคะ คือการที่ได้เห็นลูกสาวคนเก่งเล่นละครนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าสมใจแม่ๆแล้วนะคะ รวมถึงตัวแอดด้วยค่ะ บอกเลยนะคะว่าบทดีดีค่ะ ดีมากๆ เป็นเรื่องที่สนุกสนาน แล้วลูกสาวของเราก็ได้รับบทที่สดใสนะคะ สนุกสนาน สมกับเป็นน้องยูกิคนสวยติดตลกนะคะ บอกเลยค่ะว่าบทนี้เหมือนตัวน้องจริงๆมากๆเลยนะคะ ดีใจค่ะที่ลูกสาวได้เล่นบทที่เป็นตัวของตัวเองแถมบทนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่ามีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะ เด่นกันทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังแม่อุ้มกับน้องยูกิสปอยเล็กๆน้อยๆนะคะ พอเป็นน้ำจิ้มนะคะ ก่อนที่ละครจะเปิดกองจริงๆนะคะ เราไปรับฟังกันเลยค่ะ
น้องยูแต่งหน้ารอกินข้าวค่ะ สั่งข้าวที่แบบฮอด
แต่ก็น่ารัก
สนามบินแล้วก็จักน้อยแต่งหน้าแล้วพวกข่อยจังสิออกไป
หนวดกุหลาบได้เหมือนของจริงเกินพันเอกอยากแก่อยู่
ไปตึกแกมือเลยบ่แวะคอนโดค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เจอกันที่ วาย เค เค Smile Queen
ฮะ
ยังสั่งได้อยู่เด้อมาทำอะไรคะแม่ อ่าเวิร์กช็อปป่ะเขาเรียกเวิร์กช็อปหรืองาน งานเวิร์กช็อปค่ะ สวัสดีค่ะกัน
สวัสดีค่ะ
ดาราแต่งหน้าค่ะ
นาร่ายังตัวทีหลังก็เลยสุด
ยังไปโจกใส่ อันนี้หน้าเต็มมาแล้วเพราะเราตื่นตั้งแต่ตีสาม
เพิ่มความชีวิตชีวาให้ทุกหมู่บ้าน แสงนุ่มละมุนสร้างบรรยากาศเหมือนดำน้ำใต้ทะเลลึก
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกสาวถึงสนามบินแล้วนะคะแม่แม่
ดีไซน์ไม่ซ้ำใครเหมาะสำหรับบ้านตกแต่งบ้านของความชีวิต
ถึงถึงดอนเมืองสนามบินดอนเมืองค่ะ
อืมไอ
เราออกจากอุดร ไปเช็คอินเจ็ดโมง
ก็รู้ว่าหนูเคยไปอันนั้นไหม เขารีวิวเร็วๆนะแบบว่าให้มันนอนหลับแล้วมันหลับ
วันนี้เรามาเวิร์กช็อปที่ตึกแกรมมี่นะคะ ละครเรื่อง
เป็นแบบว่าเป็นแบบเออแม่กับพูดคืออย่างนี้คืออะไรแล้วคือมาแบบ
เรื่องอีอย่างนั้นอุบไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่สมควรค่ะ
ตื่นมาแบบคือคือ คืออย่างเงี้ยนอน
มาแต่งหน้าเบาๆบางๆ
กดใส่นอนหลับ
เพื่อแบบ ไปเวิร์กช็อปงาน เพื่อนเอิญมา รับรู้บทหรือประมาณนี้แมันปะ
ไม่มาเจออันนักแสดง
มาทำความเข้าใจ เพิ่มเติม ว่าจะก็สิได้รู้มื้อนี้แหละค่ะ ว่าเปิดกล้องเมื่อใดอันไหนจังใด เราก็จะเดินทางกลับเย็นนี้เลยค่ะเพราะว่าเรามีงานที่สกลนครต่อวันที่สิบห้า สวัสดีจ้าแม่อุ้มสวัสดีนะคะแม่รองสวัสดีแม่สมควรสวัสดี แม่ไหมสวัสดีพี่บอลอนุชา สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ วาย เค เค Smile Green นะคะ อ่าตอนนี้ เดี๋ยวปักหมุดให้ เดี๋ยวปักหมุดความคิดเห็นนี้นะคะผู้ใดอยากสนใจสั่งของจิ้มลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะข้างล่างที่ปักหมุดไว้นะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ อ่า ตอนนี้เรายังมีปลาหมึก ยังเหลือค่ะกุนเชียงกุนเชียงมาใหม่ก็ยังเหลือนะคะ อ่ายังเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีนะคะสำหรับปลาหมึกหมึกแห้งคุณยูแล้วก็กุนเชียงคุณยูหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทส่งฟรีค่ะ แล้วก็ปลาเส้นมีสองรสนะคะรส original กับรสบาร์บีคิวอร่อยหนึบ สั่งซื้อได้นะคะถ้าสั่งอ่า แยกอ่าถ้าสั่งเดี่ยวนะคะแยกแพ็คเออแพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะคะปลาเส้นถ้าสั่งคู่อ่าสอง สั่งคู่ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ส่งฟรีนะคะ สวัสดีค่ะถึงแล้วค่ะถึงสนามบินดอนเมือง อ่ากินแวะกินข้าวน้องยูหิวข้าวแล้วก็จะแต่งหน้าแต่งหน้าเบาๆไป เจอน่าจะเจอผู้กำกับเจอผู้จัดประมาณนี้ ผู้ใดสนใจก็ สอบถามโปรโมชั่นได้เด้อค่ะ ดูดาราแต่งหน้าก่อนนะคะ เรามากันสามคนแม่ลูกค่ะ คนหนึ่งก็หลับอีกสองคนก็นั่งเก่งแล้วก็ทำท่าถามว่าเฟิร์สงงแล้วค่ะ ทำทุกอย่าง everything จิกาเบลอยู่นั่นหมดเลยค่ะ ถ้ามากับ ศิลปินก็จะเป็นพี่เฟิร์ส ดูแลน้องยูกับแต่งหน้าสวัสดีพี่วิมลค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ธนพรอโศกติดมากของจริงแมนค่ะกินข้าวเสร็จแล้วนี่แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ว่าสิเดินทางไปไปฮอดกันนั่งชิวๆดื่มกาแฟขั้นบ้านถึงเวลา ดื่มกาแฟกันอย่างอยู่ตึกแกรมมี่หรือว่าทางซื้อลูกชิ้นกินแล้วอยู่รอนั่นปะ <laughs> ดื่มกาแฟคือกวางซื้อว่าซื้อลูกชิ้นเขา พอตุ่มแล้วแล้วพายุมีแรงเหลืองออมตึกส่ง คิดถึงเด็กๆสองคนนั้นมากเด็กๆสองตัวนั้นมากเมื่อเช้ามาส่งแม่กับพี่เกีย กับพ่อพอตุ่มทั้งดีไปสูบน้ำออกจากเขา น้ำมาแห้งๆน้ำหน้าไม่อุ้มหลายค่ะ แม่ได้รับของแล้วค่ะขอบคุณค่ะแม่สวัสดีแม่โพค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับอ่า แม่ๆในบ้านรู้สึกว่าจะพากันเหมือนว่าตั้งไอ้ ยอดบริจาคแล้วจะซื้อของไปสมทบกับอาจารย์วันที่สิบห้าเดี๋ยวจะมีตัวแทนของน้องยูกิไป ส่งมอบวันที่สิบห้า ที่อาจารย์จัดคอนเสิร์ตของพี่ลำไยและก็ศิลปินในค่าย สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะพามาเติมพลังแล้วจะเดินทางแล้วนะคะ กินอย่างจริงตำแซลมอนตอนนี้แซลมอนได้หมดไปแล้วเหลือแต่ปลากรอบ เติมพลังเพราะว่าซ้อมบท เพิ่นร้องเห็นมาเข่าบทกัน แต่เรายังไม่บอก
พี่ที่ ใส่เสื้อขาวสูงๆแสดงเป็นติ่งเนาะ เจอกันกับหนูที่ I Can See Your Voice สี่ปีที่แล้ว หนูจำแกบ่ได้แกแล้วป่ะเอายูกิจำไอได้ป่ะเนี่ย ฮะ
พี่กับ พี่กับงงว่าเราอยากกลับบ้านว่าเจอกันอีกแล้ว
อืม
คือแล้วแบบเราบอกกับหนูหรือบอกกับไผ่
เออ
มาค่ะแม่แม่เขากินตำแซลมอนอยู่ข้างล่างตึกแกรมมี่ สั้นไหนก็สั้นใต้ดิน
บีสอง
บีเหรอ น่าจะเดือนหน้าน่าจะได้เริ่มถ่ายแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ให้แม่ทราบว่าวัน ไหนทำอะไรยังไง ให้เป็นคิวที่แน่นอนกว่า สวัสดีค่ะพี่ต้น ไล่กับกินอ้างนากันที่เดียว หนูต้องหันเขาไปไล่ค่ะ แต่ถ่ายภาพเขาเจ้าก็ไปถ่ายแล้วเปิด เพราะเขายังไม่ได้เปิดตัวว่า ใครรับบทอะไรเพิ่นให้มา รับบทให้มาเข่าบทบาทกัน ให้มาลองแสดงบ้าง ไม่ใจมากค่ะแม่ เห็นพี่เฟิร์สบอกว่าสนุกไม่อุ้มก็ไม่เห็นนะว่าเขาเข้าบทบาท พี่เฟิร์สบอกละครเรื่องนี้สนุกมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจ๊ นำโอ้โห
เลิศ
สายแซลมอนค่ะเมืองค่ะพี่น้อง อันนี้คืออย่างลาบแซลมอน
ลาบแซลมอนบอกเลยว่าเด็ดสุด
คนมากินแซลมอนค่ะ แซลวินนาเลย พี่เฟิร์สได้แลนหาซื้อยากัน
ตอนนี้ก็ยังวิ่นทั้งเศร้าอยู่ในจนปากซ่าอยู่ ตอนเล่นกับทั้งซ่า
เดี๋ยววันหนูไม่ได้กินเยอะ
เออปิดไว้ได้
เห็นปะ ถ้างั้นพรุ่งนี้ต้องไป
ลืมเลย
ขอบคุณค่ะดีใจกับลูกสาวของน้องอุ้มศิลปินที่รักได้ทำทำตามฝันแฟนคลับปลื้มใจสุดๆขอบคุณนะคะ
บ่มันสิบวกหลายหลายอย่างพร้อมแต่เทิงบ่ได้กินข้าวเช้าเทิงตื่นเช้า
ฝาก อืม
แม่น
ฝากสนับสนุนฝากเมตตา เอ็นดูในเรื่องค่ะ คุณค่ะ หมูยอทอด อร่อยรสชาติจัดจ้านมาก พี่เฟิร์สกินแซลมอนได้ยัง รอยหลานเล่นละครดีใจมาก
ผู้ใดถามแม่
แม่เนี่ยสวัสดีค่ะแม่บุญกวาง
เราอยากให้พี่เล่นละครตัวระหว่าง
พูดเลย
ผู้กำกับเที่ยวครับ
วางเลยเหรอ
มันเรามองเห็นพี่เฟิร์สเราว่า
อืม
เป็นตาเล่นละครคือเราเราบังคับให้หนูไปเอิ้นพี่นี่น่ะ
มา ทานให้หน่อยดีใจกับสาวขอบคุณนะคะพี่เหนือแต่
ให้ไปเขาฉากกันหนู
วิดาราท่านหนึ่ง
เนี่ยเราบอกว่าอยากปรับลุคใหม่ทั้งหมดเลยแล้วเธอเชื่อไหมว่า เขาจะมี เอฟ ซี เพิ่มขึ้นแล้วป่ะ
อ้า
พี่ก็บอกไปพี่ว่าอยู่เบื้องหลังนี่เลยดีแล้วเราเสียดายเสียดายเสียดายครับ
ย อ๋อ คือบ่เฮ็ดละหน่อยอ่ะ
มันเจยกมาน้ำนี่ไปได้นะ
อ๋อ
เราบดดิ้นพร้อมนะ
บวกกัน
อืมทำไมหนูไม่กล้าแสดงออกอ่ะ
บวกกับยูกิ
น้องเขากับเดียเป็น
อืม
เราเสียไปใต้ไปทัวร์
เขาจะ ไปใส่ส่วนสูงไปใส่อหย่าง
ฟาดน้อยไม่ได้แจ้งเกิดเลยเดี๋ยว
บทนี้แจ้งเกิดนะพี่พี่เห็นไหมขนาด ชาชาคิดแย้มนามแกยังแสดงเป็นอันนั้นเลย
ผู้ชาย ใช่ โอ้ยพี่เฟิร์สเอ้ยโอกาสมาถึงแล้วมาน้ำน้อง แม่กะว่ายุยุกิ
ผู้กำกับมองเห็นนี่มันธรรมดาเด้อนางอยูซื่อๆหั่นน่ะ
สวัสดีค่ะแม่อุ้มสวัสดีค่ะผู้ใดได้รับของนะคะได้รับหมึกได้รับกุนเชียงได้รับ ปลาเส้นแล้วอ่ะมีบิวให้เนี่ยค่ะ
พี่นี่ไงไข่ต้มไง
ผู้ใดยังไม่ทันสั่งสั่งเด้อค่ะปลาปลาหมึกเหลือน้อยตอนนี้ปลาหมึกอาจจะเข้าอีกทีหนึ่งประมาณสัปดาห์หน้านะคะ
เลิศ ไข่ต้มน้ำเยิ้ม
สั่งได้เลยนะคะสวัสดีค่ะแม่อุ้มพี่ปูเด้อกำลังใจน้องยูขอบคุณค่ะ
สู้เหมือนผู้อื่นเขาเขาเขามาแต่งหน้าแต่งหยังผู้กำกับก็บ่เคยเอิ้นจักเที่ยเด้อ
อืม แต่ลองแล้วนั้นหน้าตาดีแล้วนะลูก
เราว่าคือผู้ใดก่อนตอนเขาวงการได้ไหมเออ
บุกโกะ
ฮะ
คือบุกโกะ
อ๋อดีเจผู้โกะ
แม่เราได้ป่ะ ได้แล้วเนี่ยผมมองเห็นอ่ะ
ทำไมไม่กล้าล่ะลูกห้าผ่อนนะคะขอบคุณค่ะแม่ลำไยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ตาพี่เฟิร์ด ที่หลากับลากพี่เข้าไปรถ
ตอนพี่ออกไปแล้วนะ ได้ ได้เลยเสียเสียไอบอลครับ
อืม
บทนี้ไอสามารถเพิ่มเข้ามาได้หมดแล้วอะ
อืม มีโอกาสแล้วทำไมไม่ทำ
อยากอายให้เลยอ่ะ
เดาม่วงเพื่อเติมเพื่อเพื่อออกไปเพื่อ
เออ แต่ว่าคน มันเป็นมันมีแกมันเป็นตะหยอกกันเป็นตะเอามาลิด
บุย บุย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  ปลาหมึกอร่อยไม่เค็มขอบคุณค่ะแม่ทองใหม่ขอบคุณค่ะ สั่งปลาเส้นไปแล้วค่ะรอรับแล้ว
ออกของแล้วกันจะปวดทีที่มันเนี่ย
เราจะบังคับพี่เขาฉากให้ได้กูละ
สบายดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขียนนี้อร่อย
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมมันคืออะไร
หมูยอ
หมูยอ
ไก่ยออะไรหมู
มันคือไก่ยอทอด
ได้แล้ว ใจเย็นๆก็เลยพาลูกกินข้าวก่อนยันนั่งแบบ
พี่ๆนักแสดงทุกคนแบบว่า พอเห็นหนูเล่นปุ๊บหัวขวัญเหมือนทุกคนเล่นไปก็บ่เป็น
แม่นว่า
คือกับหัวคือ
นั่นบ่
อืม คือว่ามันจะหัก
แม่บ่เข้าไปเบิ่งเพราะแม่ที่จอบเบิ่งแค่เดียวแม่จะดูความตื่นเต้น
พอหนูอ่านบทมาขึ้นนี่เอ้ากูเลยตัวนี้
ไม่ต้อง
ตัวตนฉันเลยนะเนี่ย
คือไม่ได้ปรับอย่างยากเลยจริง
แม่นบ่ แม่จะดู ความตื่นเต้นครั้งเดียว
มันมันเป็นมันเป็นบทที่มีความสดใสแล้วก็แบบ
ถ้าเปรียบเทียบสิเปรียบเทียบเรื่องหนังเรื่องหนังว่าแล้วก็ยูกิเป็นโตนั่น
อีดำ เรื่องอีไฝ
<laughs>
แม่นบ่ขนาด
จะเป่าสปอยแม่แม่อยู่บ้าแม่แม่บ้าอย่าเป่าอย่าเป่า
แต่ขนาดที่นางเอกแล้วยังหัวขวนไอ้หนุ่มหัวพี่
มี <laughs> ขอบคุณค่ะ
หัวหัวใจก็บ่เป็น
อร่อยจัดทุกอย่างขอบคุณนะคะสั่งได้นะคะสั่งได้เรื่อยๆนะคะ
ได้เริ่มไหมฉันบอก ตอนตอนแรกกลับรีอยู่บ่ฮะ เอออันนั้นบ่ฮู้จักความเสียอีหลีก็เอ้าสิไปไงวะเลยอ่ะ
มีหัวครับ
ส่วนกลับหัวจนน้ำตาไหล เดี๋ยวจะไปล้างหน้าเรื่อย ก็คือในใจอยู่ที่เอ้าคือบ่ได้เฮ็ดแสดงเป็นผู้อื่นซะเนาะแสดงว่าการที่เป็นยูกินี่มันตะยกหัวสิเรื่องไหน
ปังๆจ้ะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สั่งในเด้อค่ะอันหมึกหมึกแห้งคุณยู อัน
ละครเรื่องนี้สนุกเลย
กุนเชียงคุณยูค่ะ
แม่นอยู่
สนุกเลยสนุก
กดสั่งเลยค่ะ
มวนเลย
ให้ดูดาราท่านหนึ่ง
เพราะหนูได้อ่านแค่ฉากดราม่าไงเมื่อคืน
บอกเขาสั่งปลาหมึกกันกุนเชียงกับปลาสิงเนอะ
สั่งนะคะ
นั่นคำเดียวคันลูกคันลูกสาวว่าสั่งนะคะสั่งเด้อบัดนี้
อ่าฮะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ฮ่าฮ่าสปอยเลยลูกว่าซั่น
เรื่อง ที่ เรื่องร้านนั้นมามาหุ่มเบื้องหนูอยู่ในร้าน เรื่องเรื่องที่หนูเรียนละครเวทีนั่น เรื่องอีเฮียนน่ะหมายถึงว่าใส่วิกสั้นแต่หนูดื้อๆเป็นอัน
แม่อุ้มบ้านรู้เรื่องพี่เอ็ม
ปัญญาเรนู
เดี๋ยว
เออ ปัญญาเล่นแบบนั้นเลย
กับหนังของรันยุ่นมันถึงเพื่อนเหรอนะ หลังเรา ที่ที่เมียน น้องอินเตอร์แสดงอะไรอืมจะได้
อ๋ออ๋ออ๋ออันอะไรนะเรื่องอ่ะพระวันใจกล้า
เออ
ที่แสดงกับพี่เต๋า
วันนี้เห็นดาราเยอะมาก
ประมาณนี้เออเออ
ใช่ตอนที่
มันจะเป็นแบบ
แม่อุ้มนั่งรอลูก
หนูไป
นั้นเลย
เวิร์กช็อปกับพี่เต๋าอันของอัน เวิร์กร้อยปืนอ่ะก็ฉากนั้นเลยก็มาเล่นด้วยกันก็เออ เข้ากัน คันมาเล่นเข้ากันมันสิ
ละครช่องวันหลายครับ
เวลาบอกพร้อมกันมันสิตรงกันดอก
แม่บอกเขาไปเบิ่งแม่มั่นใจไว้หลายเฮ็ดได้
บุย
คนคนนี้เฮ็ดหยังก็ได้ พอเรียกมากับมือรู้เลยว่าห้าสี่สามสองหนึ่งสั่งปุ๊บไปได้
แต่ว่ามันสิงงๆจักหน่อยเพราะว่า
บ่เคย บ่เคยผิดหวัง
มันบ่ฮู้เรื่องเต็มแล้วก็บ่ฮู้จุดหมายของตัวแสดงว่ามันต้องการหยัง
เราเพิ่งได้บทเนาะ
แม่นแล้วก็ผู้กำกับก็คือเปลี่ยนทุกอย่างเลยตามที่หนูอ่านมา เขาจะต้องการเห็นเป็นตัวหนูเลยว่า
บ่กล้าบ่กล้า spoil ค่ะ เอาไว้เมื่อเขา
อยากให้เป็นแบบขี้ดื้อเหมือนหนูเลยอ่ะ
เอาไว้เมื่อเขา fitting
หนูก็เลยงงๆหน่อยนึงว่า
เขาก็น่าจะถ่ายอยู่นะ เฟิร์สที่จุดแม่นะ
มองนี้มันเล่นได้บ่สินะ
แม่ไม่เข้าไปเพราะแม่มั่นใจอีหนู แต่แม่ห่วงอย่างเดียวกลัววินไม่ใช่แม่นั่งรอดูแม่นั่งรอดูดาราว่าจะถ่ายรูปไม่กล้า
วินมาก
ยึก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 เฟิร์สไม่อยากถ่ายรูปกับน้ำกับพี่พัน <laughs> เขาก็มาสวัสดีเลยเขาก็ยืนอยู่ให้ไหนดีวะห้าสี่สามสองหนึ่งนับในใจ
อันอันอันที่พ่อแจ็คพูดว่าลูกนางเอกน่ะบ่แม่นเราได้ค่ะเรื่องนี้
<laughs> เราเป็นนักแสดงแล้วทำได้ทุกอย่าง
ขี้ดื้อแฮง
ดื้อครับ
เราได้ทุกบทบาท
ก็คือเป็นเจ้าของเลยอ่ะ
บาเส้นถึงเมื่อวานหมดแล้วค่ะอร่อยมากสั่งไหมค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ก็จะมีซีเรียสบ้างแต่เวลาที่ซีเรียสปุ๊บก็จะต้องตบมุกขำตลอด
ทักไปที่เพจ
คือจังฉาก
เร็วๆเด้อ
ฉากแรกเลย
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
รักมึก
หาโปรโมชั่นดีๆให้
อันนั้นท่านอ่านหอดเดียนะ
เออ
ลิปสติก pre-order ได้สามารถ pre-order ได้นะคะ เพราะว่า ของมาแล้วก็ส่งปุ๊บปั๊บเลย อยากรู้จังพระเอกคือใครอืมว่าบ่ได้แม่ไม่ขันปาก เขาเป็นผู้ชายที่ เอฟ ซี เยอะมาก น้องเฟิร์ส
ถูก
<laughs> เขาเป็นผู้ชายที่ เอฟ ซี เยอะมาก
แต่แต่เรื่องนี้ก็เหมือนเหมือนไม่มีพระเอกนางเอกเพราะว่าเด่นทุกคน เด่นหมดเลยอ่ะ
แล้วแม่อุ้มก็เห็นเขาด้วยวันนี้ <laughs> ใดๆคือพี่ดีเจพุทธพี่พุทธพุทธจุ๋ยสูงมากหล่อมาก มาที่ไปถ่ายรูป
เมื่อสังกี้สิว่าแล้วน้องเห็นผิดกันตอนนั้นโคตรสูงอ่ะ สูงมาก
หนูก็สูงนะ
ถูกไหมถูกอ่ะ
เออ
อืมพี่เอมมี่ตัวตัวเล็กนะ
แม่นบอก
อืมเอมมี่เกิดมาถูกตัวเล็กเล็กหน้าหนามางามแต่ หนามันน้อยเนาะงามแบบ แม่อุ้มพูดแบบนี้ยิ่งอยากรู้อันนี้เก็บได้ไหมได้ค่ะขอบคุณค่ะ เนี่ย แล้วเรื่องนี้ได้ยินแบบ ได้ยินหอนเสียงร้องเพลงมันเลย มันบ่เสียงหนูมันบ่
ถูก
อือหือ ถ้าเล่นคืออีหล่าแม่แม่ก็เตรียมห้าเดี๋ยว
แมน แบบหนูเลยอ่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย
แบบจะได้
เพราะว่า
จะได้รู้จักแบบยูกิ ที่แท้ทรูแบบ จริง
เพราะว่า ผู้กำกับก็มองเราไงว่าบทเนี้ยเหมาะกับนี่มากเพราะว่า
เพิ่นเบิ่งเคยเพิ่นไปเบิ่งอีหลาอยู่ติ
แม่นเพิ่นเบิ่งอยู่เบิ่งแสดงสูตรเบิ่งหยัง
อ๋อ
เพิ่นว่าในรูปคือขาวแต่ปะนะ
ตัวแทบ
ก็ก็ไม่มีใครขาวนะยืนด้วยกันอ่ะ
ไม่มี
เออ
เรื่องเรื่องนี้ผู้ชายขาวกว่า
บ่มีแต่จะมีแค่คนเดียวที่ขาวกว่าเพื่อนในเรื่อง
ใช่ไหม
คือเก่า
ถูก
ว้ายอย่าเบาดัง
อุ้ย
ถูก
มีตั้งเยอะ
ดังนั้นผิวสองสีเบิด
อืม
ผู้ยิ่งผู้ยิ่งเรื่องนี้ผิวผู้ยิ่ง
แต่พรุ่งนี้ที่เขาไปว่างหัน
เออ
เขาไปหาฟุตนะ
แม่พี่อะไรอ่ะพี่
ผิวผิวผิวสองสีหมดเลยผิวน้ำผึ้งหมดเลยแต่หน้าแบบเก๋ๆสวยๆกันนะ
ใช่พี่นางเอกก็ผิวน้ำผึ้ง
หน้าเก๋หน้าสวยกันหมดอ่ะ
พี่พระเอกที่คู่กับหนูก็น้ำผึ้ง
อืม ก็ไม่ได้ตัวใหญ่นะแต่ เอฟ ซี เขาเยอะมาก
มาก
เฮ้ยจะปล่อยสนอง ความคิดถึงกำลังเดินทางมานะ ดาวเมื่อกี้
โอ้ย
เพื่อ พ่อ
จัดการ จัดการนะเนี่ย
ว่าไปทั่ว
พูดหาแบบนะ
กล่องแม่ก็เป็นอย่างเสียว
เตรียมโทรศัพท์อีหลานด้วย ฉันก็เศร้าใส่เอาอะไรไม่แม่ค่ะ
บ่แม่นตอนตอนกินใส่มันก็เป็นอย่างสี
ปั๊บให้แม่ไหมแม่
แม่บ่เซ็ตกล่องหรือเปล่า
จากเดี๋ยว เบ้าน้ำพ่อ
เออ
ไวเคเคเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวปักหมุดกันนะคะมาแล้วค่ะมาแล้ว จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะคะผู้ใดสนใจ ยุกี้คิดหนัง
ง่วง
บอกอย่าเอาบอกเพื่อนแม่บันไดกันนะ ไปอยากรู้ว่าคุณยูคิดอะไร ก็สั่งหมึกแห้งคุณยูคุณเชียงคุณยูปลาเส้นคุณยูนะคะเอาเกี่ยวกันปะ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยค่ะ แต่ว่าอุดหนุนคุณยูนะคะ ค่า ค่าเครื่องบินมาไทยอัน ม่านนั่นฟิตม่านนั่นนี่แล้วก็แพงมากค่ะ <laughs> อุดหนุนปลาอุดหนุนปลาหมึกกุนเชียงปลาเส้นเขานะคะ เขานั่งเครียดแล้วค่ะ ลักษณะเดาอารมณ์ได้ว่ามันจะง่วงคุณคือเบิ่งขึ้นหลายขึ้น เดี๋ยวแม่อุ้มจะขออนุญาตใส่โทรศัพท์จ่ายเงินสิ มื้ออื่นเขาเจอกันโอ้ยเต้นๆอยากบอกน้ำแม่แม่ตลอด เดี๋ยวสั่งได้เด้อค่ะกด ตรงที่ลิงก์นะคะตอนนี้จะพาลูกๆไปสนามบินแล้ว เพราะว่าคุณยูง่วงน่าจะได้นอนบนรถบ้าง อ่า สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะยูกิยูกิสวัสดีแม่แม่ลูก
สวัสดีค่ะ
สั่งอะไรคะ หมึกแห้ง คุณยู
กุนเชียง
อะไรอีกปลาหยัง
ปลาเส้ง
โอเคค่ะ ลิปสติก pre-order เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะมีสินค้าอะไรดีๆ มาบอกต่อนะคะ โอ้ ดาราง่วง
ป๊าดวิ่นหนาครับ
ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านเป็นกำลังใจให้ลูกสาวกันเยอะๆนะคะ ละครเรื่องแรกของลูกสาวคนเก่งค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีจากเพจ วาย เค เค Smile Group Cosmetic ค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ